ปัจจุบันหูฟังของ Apple มีทั้งแบบที่เป็นหูฟังแบบพอร์ต Lightning หรือว่าหูฟังแบบ USB Type C คุณยังชอบใช้หูฟังแบบแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรกันอยู่หรือเปล่า สำหรับผมก็ยังใช้งานอยู่ สวัสดีครับพบกับ Penguin Review นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องแล้วก็รีวิว หูฟังของ Apple แบบมีสายนะครับ หรือ Headphone นั่นเอง ผมสั่งจาก Apple Store นะครับ พัสดุที่มาส่งจะเป็นซองสีน้ำตาล กันกระแทก ฉีกซอง แล้วก็เอาของด้านในออกมานะครับ หูฟัง Headphone ของ Apple แบบมีสายนะครับ ที่เป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรต้องบอกว่าหูฟังรุ่นคลาสสิกเลยของเคยแถม แต่ตอนนี้ไม่ได้แถมแล้วนะครับ บรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษสีขาวที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็นกล่องแบบรักโลก มีตำแหน่งที่ใช้ในการดึงเพื่อฉีกซีลของบรรจุภัณฑ์ออก แล้วก็แกะตรงนี้ เปิดกล่องจากด้านบนนะครับ จะมีลิ้นกระดาษที่เราดึงหูฟังออกมาจากตัวบรรจุภัณฑ์ได้ ข้างในก็จะเป็นเอกสารใบรับประกันและเอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆ มาดูที่ตัวหูฟังกันนะครับ ตอนนี้บรรจุภัณฑ์เป็นโครงกระดาษ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ บรรจุภัณฑ์จะเป็นกล่องพลาสติก ประหยัดต้นทุนและรักโลกมากขึ้นนะครับ เราค่อยๆแกะจากด้านบนนะครับ จะเป็นสลักที่เป็นกระดาษล็อกอยู่ เปิดมาด้านในนะครับ ก็จะเห็นสายที่ม้วนเก็บอย่างเป็นระเบียบนะครับ กับตัวล็อกที่เป็นโครงกระดาษนะครับ เราแกะตัวล็อกโครงกระดาษที่อยู่ด้านข้างของสายออกนะครับแล้วก็ดึงหูออกมา แม้แต่ตัวล็อกที่เป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรก็มีตัวล็อกที่เป็นโครงกระดาษเช่นกันนะครับ ปลดด้านล่างแล้วก็ดึงออกแบบนี้ นี่นะครับให้ดูกันชัดๆ หูฟังแบบ Headphone นะครับ ที่เป็นหูฟังแบบมีสายนะครับ แจ็ค 3.5 มิลลิเมตรหูฟังแบบมีสายของ Apple รุ่นคลาสสิกนะครับ จะมีตำแหน่งที่ใช้ในการควบคุมระดับเสียงและเปิดปิดเพลงด้วยนะครับ จะเป็นหูฟังแบบ earbud นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบ in-ear ที่ใส่แล้วรู้สึกไม่ถนัดแบบนี้ก็จะช่วยให้ใช้งานหรือสวมใส่สบายมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่จะใช้งานกับ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะต้องมีอะแดปเตอร์ในการแปลง ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ที่แปลงจากแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรเป็นพอร์ต Lightning เพื่อใช้กับ iPhone ที่เป็นพอร์ต Lightning นะครับ รวมทั้งถ้าใครที่มี iPhone ที่เป็นพอร์ต USB Type C ก็สามารถใช้ตัวอะแดปเตอร์แปลงเป็น Type C ได้สำหรับการควบคุมการใช้งานหูฟังแบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมที่สามารถเพิ่ม หรือว่าลดระดับเสียงได้ซึ่งใช้งานได้สะดวกทีเดียวนะครับ รวมทั้งตรงกลางก็สามารถควบคุมในการเปิดหรือปิดเพลงที่เราฟังได้ด้วย คุณภาพเสียงก็ดีตามมาตรฐานของ Apple นะครับสำหรับใครที่ชอบโทนเสียงแบบฟังสบายๆ แต่ก็จะมีข้อสังเกตเรื่องของเบสเท่านั้นเองที่ถ้าใครที่ชอบเสียงเบสหนักๆ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ได้เต็มที่มากนัก เหตุผลที่เลือกใช้หูฟังแบบพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราสามารถใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ อาจจะเป็น notebook ซึ่งยังมีแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรอยู่ ก็จะประหยัดพอร์ต USB Type C ไปได้นะครับ และแบบมีสายก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง delay นะครับ แต่มีข้อจำกัดก็คือสายอาจจะพันกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Apple อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แม้ว่าจะเคยแถมแต่ตอนนี้ไม่ได้แถมแล้ว ถ้าต้องซื้อก็อยู่ที่ราคา 790 บาท มีให้เลือกทั้ง 3 ไทป์นะครับ ในตัวที่ผมมารีวิวก็จะเป็นหูฟังแบบแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรแบบคลาสสิกเลย ข้อดีก็คือคุณสามารถไปประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์แบบอื่นได้นะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าใช้กับ iPhone ด้วยหรือ iPad ด้วยคุณจะต้องมีอะแดปเตอร์ในการแปลงหัว ซึ่งปัจจุบันอุปกรณ์เหล่านั้นไม่มีพอร์ตที่เป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ